เอามาล่องน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะ ล่องน้ำกันก่อนเนาะเดี๋ยวจังเฮ็ดแท่นให้มันแน่นหนาเนาะ อ่า จับไว้พ่อใหญ่ท่อน ทางน้ำออกสองนิ้วเหมือนเดิมจ้ะ ขนาดสี่นิ้วหกใบพัดนะจ๊ะติดตั้งลึกไปยี่สิบเมตร บ่อลึกสามสิบเมตรนะคะ เดี๋ยวเราติดตั้งเรียบร้อยไอ้ร่องน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็ แนะนำให้เพิ่นเฮ็ดฐานให้แข็งแรงกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ติดตั้งอยู่บ้านกุดฉิมนะคะ อำเภอหนองบัวลำพูจังหวัดหนองบัวลำพูเนาะ ติดตั้งโดยช่างสุนทรเหมือนเดิม อ่า ต้องเฮ็ดแท่นเครื่องให้ แข็งแรงขึ้นอีกนะคะ เพราะตอนนี้แท่นเครื่องบ่ทันแข็งแรงอ่าเราก็ลองน้ำก่อน เบิ่งน้ำว่าเพิ่นน้ำเพิ่นมาน้อยมาหลายส่ำใดแต่น้ำหลายแห้งค่ะพี่น้อง เล่นขนาดสามนิ้วยังไหวค่ะพี่น้องน้ำหลาย เบิ่งทีละคราวเดียวน้ำท่วมแล้วจ้ะ คราวเดียวน้ำท่วมเลยนะจ๊ะคือตัวหกใบพัดมันจะแตกต่างกันนะคะไอ้สี่ใบห้าใบหกใบเนาะเออ
ระวังมือนะเพื่อนระวังมือ
อ่า
ทางโน้นตัวนี้มันเวียงหลายแล้ว เซฟตี้มันเวียงอยู่
อ่า คือไอ้ตัวสี่ใบพัดห้าใบพัดหกใบพัดมันก็จะแตกต่างกันคือว่ามันตักน้ำได้หลายเนาะสี่ใบพัดก็ตักน้ำได้สิบห้าคิวต่อชั่วโมงห้าใบพัดหกใบพัดเออก็เริ่มจากสเต็ปยี่สิบเมตรแรกอ่ะไอ้ระดับน้ำอ่าอยู่ที่ความลึกเท่าใดเฮาก็เบิ่งเอาเนาะ ว่าไอ้รุ่นนี้สี่ใบพัดห้าใบพัดหกใบพัดจะตักน้ำได้ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบคิวต่อชั่วโมงนะคะพี่น้องอ่าถ้าน้ำเฮาดีเฮามากเนาะรอบสองพันกว่าขึ้นไปนะคะ แต่ถ้ามีน้ำน้อยเฮาก็สามารถลดรอบอ่าเบารอบไอ้เครื่องได้ ให้ให้พอดีกับน้ำเฮาเนาะอ่า อันนี้ก็ชุดแรกเริ่มต้นอยู่ยี่สิบเมตรแรกก็สามไอ้สองหมื่นเจ็ดนะคะพร้อมติดตั้งอ่าเนาะ ขันน็อตบ่แน่นมา <laughs> ลืมขันน็อต <laughs> บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวจังขันอ่าร่องน้ำฝนกำลังสิตกเมื่อคราวเดียวจ้ะพี่น้องน้ำท่วมแล้วมันจะตักน้ำได้เยอะน้ำมันก็จะขึ้นมาเยอะขอให้มีน้ำอย่างเดียวค่ะพี่น้อง เนาะอ่า ขอให้มีน้ำอย่างเดียวค่ะอันนี้ ทุ่งนาเพิ่นเนาะเขากำลังเขากำลังแตกนะคะพี่น้องเขากำลังแตก อ่ะ เขากำลังแตกเนาะมาเหยียบเขาเพิ่นเบิดละเออ อ่าเนาะอ่า
รับแรงรถ
อ่า